เกวียนที่อัญเชิญพระไสยจากวัดหอกล่อง เมื่อมาถึงวัดโพชัย ได้เกิดเหตุขัดข้องเกวียนไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ ที่สุด เกวียนที่อัญเชิญพระไสยก็หักพังพับลงมา แม้จะนำเกวียนมาเปลี่ยนใหม่แต่ก็ไม่เป็นผล ด้วยอำนาจแห่งเหล่าเทพเทวดาพญานาคได้กระทำอิทธิฤทธิ์ยื้อยุดฉุดขอองค์หลวงพ่อพระไสยไว้ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าสรรพสัตว์พุทธศาสนิกชนลุ่มน้ำโขง ชาวบ้านจึงตกลงกันว่า จะประดิษฐานหลวงพ่อพระไสยไว้ที่วัดโพชัย ส่วนหลวงพ่อพระเสริมให้อัญเชิญลงไปที่กรุงเทพประดิษฐานไว้ณวัดปทุมวนารามจนถึงปัจจุบัน ประชาชนชาวจังหวัดหนองคายได้กำหนดประเพณีสมโภชหลวงพ่อพระไสย ซึ่งยึดถือปฏิบัติกันมาแต่ครั้งโบราณจนถึงปัจจุบันนี้